ก็ใส่เบ็ดบ่ได้หลายหลังดอกครับน้ำมันท่วมขึ้นมาตามป่าหญ้ารกๆเนาะ ขอบห้วย
ดอน โอ้ยใส่ปรากฏไหม คออีกแล้ว โอ้คอกินน้ำปลาดิตัวนี้ จับจับจับกันจับกัน ปลาคอแท้สะบัดแห้งๆดิ กดบ่ปาดกดไง กดไง โอ้ โหดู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  นี่ของมูครับตัวนี้
สวัสดีครับผมเต้ยจากช่องบ้านนอกครับ วันนี้ผมก็พอ มาหาปักเบ็ดอยู่ใต้ตีนนาเนาะครับก็อยู่ห้วยแคบๆนี่แหละช่วงนี้น้ำกำลังดันขึ้นสูงครับฝนตกมาเมื่อคืนนี้ น้ำขึ้นเร็วเลยครับ ก็ใส่เบ็ดบ่ได้หลายหลังดอกครับน้ำมันท่วมขึ้นมาตามป่าหญ้ารกๆเนาะ ขอบห้วยมันก็เลยรกเบิดเลยครับ ใส่ได้จักประมาณ30หลังนี่แหละก็เหลือเบ็ดอยู่บ่หลายเดี๋ยวเราไปหาใส่นำไร่นาพร้อมเนาะเพราะว่านำไร่นาก็เริ่มมีน้ำแล้วครับในช่วงนี้
ดอน อย่าไปไกล ค่ำแล้วครับใส่เสร็จแล้วล่ะพออยู่พุ่นเนาะ เดี๋ยวรุ่นเบิ่งมื้อแลงครับกะ ใส่น้ำตีนนานี่แหละลงไปหาห้วยพุ่นละถ้ารุ่นเบิ่งมื้อแลงครับ
มันขึ้นท่วมเลย
ยามเบ็ดเรากลางคืนครับ
น้ำท่วม โอ้ปลาถือกระดิ่งอยู่แถวนี้เลย
ใส่แป๊บเดียวครับมายาม น้ำขึ้น เบิ่ง ท่วมคันเบ็ดไปแล้ว เหยื่อหล่อนบ่
ไปแล้ว
เหยื่อกะหล่อน
โอ้ร้อน
บ่หล่อนแต่ว่าตาย
ไปเพื่อน้ำท่วม
<laughs> มันขึ้นมาหายใจบ่ได้
โอ้ยตายแล้วมัน โอ้ยแนวเลยน้ำขึ้น
โอ้ย เห็นแต่ไป ขนาดนี้มันก็บ่คันได้ฮอดอันนั้นซ้ำเดะ ใส่บ่ทันโดนเลย เอ้าจะบ่เห็นเบ็ดได้มื้อน่ะ
ขึ้นไหม
ต้องได้ย้ายเบิดอีนี่
โอ้
เอ น้ำท่วมเบ็ดใส่เบ็ดไว้ก็ได้โอ้ ที่แรกว่าจะใส่เหยื่ออยู่ <coughs> ว่าจะใส่เหยื่อแต่ว่า เบิ่งแล้วน้ำมันขึ้นเรื่อยๆน้ำมันไหลบ่เซานะ มันจะขึ้น คันฮอดมื้อเช้ามันก็จะได้มุดเอาเบ็ดนั่นล่ะเว้ย
มันบ่ได้มุดกับผู้นั้นน้ำบก น้ำแดง
โอ้ยเบ็ดมันต้องได้ใช้งาน เรื่อยๆ เอาเบ็ดชุดนี้ไปถิ่มบ่ได้ ต้องกู้เลย บ่ได้ดอกบ่คือละ
โอ้
เอากินเสยปรากฏคักๆ
โอเค กินก็จำมับจำมับเว้ย
โอ้กดอีหลีนะครับต่อกันใส่นมๆใส่นมๆ เอา <laughs> กู้รถโอ้น้ำแห้ง
นี่
ว่าจะได้กู้ก็คือต้องกู้นะครับเดี๋ยวน้ำนิ่งๆเขาก็มาใส่ เพราะปลามันขึ้นมากคักแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้คือน้ำมันบ่นิ่ง
บ่กู้บ่ได้ มันเฮาเอาขึ้นปั๊บมันก็ขึ้นมาคือเก่าน้ำเพราะมันบ่ทันเซาไหล
น้ำมันบ่คันล้นฝายมันก็เลย
เออ
บ่นิ่ง
อืม
ขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยใช่เลย
แต่มัน
เฮ้ยพูดเอาละ
เอาเลยบ่เอาก็กินดีแท้อยู่นี่ใส่น่ะ
เอาละ โอ้ตะปา
อยู่นี่ต้องมีเด้
นี่เนี่ย
อยู่ใส่ละบ่เนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยในปลานี่บ่ในทางหน้าพ่อเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย คนละคนเอาละ
อ๋อกินอยู่ครับ
โอ้ไปนี่ไปนี่
แม่นบ่
เนี่ย
เอ้าบ่แม่นน้ำพัดบ่
น้ำพัดเนี่ย
<laughs> เฮ้ย
โอ้
โอ้อีหลี
โอ้
ปลาครับโอ้มันกินดีอยู่ ปรากฏ ปลดมันนี่ สองหลังแล้วมันจะพันกันดิ เอาอีกแล้วพ่อ เอามันกินดีอยู่ดิพ่อ
เน็ตได้
มันบ่ใหญ่ขึ้นล่องมึงบ่
บ่
<laughs> เอาสำเร็จก็เอาแต่ว่ามันกินคักอยู่ดิดิสามหลังเลี้ยงเราอยู่นี่ก็เลย
โอเค
มาดิ โอ้แห้งความตัวนี้ <laughs> แล้วปรากฏขึ้นมาน้ำมันก็ไม่กินแล้วเนาะ เอา สำเร็จก็เอาละห้องมือนี่ รวดเดียวเลย
ตัวนี้ตัว
เอาไปเอามาเริ่มคิดแล้วว่าอยาก
ตัวนี้ตัวนี้
อู้ขึ้นอู้ เริ่มคิดแล้วว่าอยากใส่ขึ้นอีกว่า
น้ำขึ้นยังบ่กล้าใส่ ย้านเอาเบ็ดบ่ได้
แต่ว่ามันก็ น้ำมันบ่ค่อยได้ นั่นปานใด
น้ำไหลอยู่ไหม
ไหลอยู่หั่นล่ะ บ่มั่นใจ อ๋อ นี่ละรอบเดียวแล้วครับเอาเลย ให้มันเศร้าไหลก่อนค่อยว่ากัน เศร้าไหลยามใดเฮาก็บ่ทื่นมันอีกแล้วนี่
อืม
เพราะว่าปลามันขึ้นสายนี่สายแรกแล้ว ให้ว่าหลังนี่บ่
ไป
พี่ปะ
แม่น
บ่จังไหนนี่ดึงตึงอยู่นี่ เฮ้ยขั้นจนเปียก
ไหล ที่
เอามันสองหลังเลี้ยงแหม หลังวางไหนนี่ล่ะขั้นยังเปียกอยู่
ขึ้นเขา หลังนี่บ่ขึ้นจักเทื่อเลย
โอ้เดี๋ยวให้เบิ่งเนี่ยเอาออกนอกเอาออกนอก โอ้เบิ่งครับป๊าดโถโถโถให้มันปรากฏกับตัวใหญ่เติบ
โอ้ปรากฏตัว
โอ้ยใส่ปรากฏไหม โอ้ยเบียงปาดจะเข้าเรือ
เขาบ่
ก็เข้าอยู่แต่ว่าออกนอกก็ดึงออกมา
โอ้เสียดายน้ำบ่ขึ้นเนาะ
สองหลังเลี้ยงนี่หลังนั่นกระเทียงเนี่ยเพราะว่ามันขั้นเปียกเลยแต่ว่ามันจะอยู่บนนั้นก็นิ่งเนี่ย นี่เขาใส่น้ำปลาเลยเนาะใหม่เนาะ ดันใส่น้ำปลา หาเบ็ดกระเบนนี่แหละนี่แหละพ่อจิ้มอยู่ตรงไหนนี่
โอ้ย
เฮ้ยถือปลาเด่นนะเฮ้ย
ปลาตัวนี้
ปรากฏปรากฏ
ปลาคอปลาคอ
ข้อบ่
อือ เฮ้
ตัวดำ ว่ามันปรากฏปะ อันนี้มันเป็นอย่างเบ็ดบ่เนี่ยเอิญปลาบ่ โอ้อันนี้ปลาคอกินอีหลี
แม่งกิน
เอา หนึ่งเลย แม่งตอมหัวโอ้
อืมนี่
ยยกเบิ่งเลยตัวใหญ่บ่ โอ้ใหญ่อยู่ มา เอ้ย จวดเดียวเลยว่ะ เสียดายใส่อีกเนาะรอบกลางคืนแต่ว่าให้จะกินได้รอบเช้า
กินเนี้ยรอบเช้านั่นรอบห้อง รอบสะพานไหม
เพราะว่าอย่างนี้ปลากำลังหากินเหยื่อดึกๆยังมื้อเช้านี่โอ้ยอามรถ แต่ว่า อย่าน้ำท่วมเบ็ด ปุ่นปุ่นปุ่น มันก็จมคักแท้อยู่นี่
โอเค
เห็นดิ ตายตายซากว่านี้คือบ่เห็นเบ็ดเลยนะ เฮ้ย โอ้ยแห้งเลยครับโอ้ยขั้นกดลงเลย บ่ทันเห็นตัวอยู่
ตัว
คออีกแล้ว
คอ
โอ้คอกินน้ำปลาดีตัวนี้ เออโอ้ยแม่งเต็มเลยแต่ว่าตัวงามอยู่อ้วนมันคืออ้วนอยู่ว่ะ ของแต่อัน เริ่มต้นมีน้ำมันคืออ้วนแล้ว
แล้วปลามาแต่ไสวะ
<laughs> ปลาออกสา <laughs> ปลาคอมันกับมาได้ทุกพื้นที่แหละมันมาแตาสาแน่ ตะน้องแน่ โอ้ยมันอยู่ห่วยสงครามมันกับวืดแล้วหาอยู่หากินหรอกก็ควรคือเก่าละ เอาอีกหนึ่งแต้มครับสวยๆ มา
เอาละ
ฮะ เอาอีกแล้วครับ ใส่ละ โอ้คันเสียเห็นตะไปเสียละปลา ปลาคออีกว่าอยู่ในปลานี่ ปลากดเข้าปลาอยู่บ่โอ้กดโอ้ตัวใหญ่พ่อม สวยงามสวยงาม โอ้โหโดโด ปลากินดีครับเลยครับ แต่ว่าจำเป็นต้องกู้น้ำจะท่วมเบ็ด เอ้า
มันก็จะใส่เที่ยวนะ
มันน้ำนิ่งแล้วเราค่อยมาจัดการ
เห็นบ่
เฮ้ย
เห็นมึบๆอยู่
อย่างเนิบๆ
อ๋อปลาแดงคือ
มันก็ดึงไปอยู่
โอ้ยมันดึงมา
บ่ติด ดึงอยู่แต่ว่าบ่ติดตรงนี้ ปลาในปลาหญ้าเนี่ยมันมาสิน้อย มันเข้ามาหากินแมงกินหยัง
นั่นเอาละ
โอ้เอาอีกแล้ว โอ้ตอนนี้เลย โอ้ ยามรอบเดียวกับพ่อแห้งครับ เอ้ย
บ่ขึ้นบ่วะ
คอบ่นะ
เฮ้ยไปละ
อุ้ยบ่ขึ้นเด้อพ่อ
ไปละ
จับจับจับกันจับกัน ปลาคอปลาคอแท้
ปลาดุกปลากดปลากด
สะบัดแห้งๆดิ กดบ่ปาดกดใหญ่ กดใหญ่
โอ้
เอาขึ้นเอาขึ้น
อืม
แก้วแก้วแก้ว โตมงามครับเนี่ยน้ำไหม้ น้ำไหม้น้ำแดงต้องจังซี่ <laughs> มันอยู่นี่เฮาหา ปลายเบ็ดอย่างเดียวครับ มันบ่ไกลกันปานนี้ดอกว่าพุ่นละประมาณพุ่นละ เอ้ยนี่เด้ตั้งเทเลอร์อยู่นี่เด้ อุ้ยข้างหน้านี่ ส่งเปียกๆ โอ้ยแม่งตอมปากตอมดังแม่นบ่วะอุ้ยแม่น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  ยุบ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 อยู่นี่แม่นแท้ บ่ขึ้นเลย
ขึ้นได้บ่
จมหนักๆอยู่ดิ ปลาคอบ่เหรอ โอ้คอยดี
ปลาคออีหลี
โอ้ยแม่งกินมันจน
ป๊าด เดี๋ยวเบิดแห้ง
เบิดแห้งโอ้ว่าโอ้ย สะบัดออกได้ดิเด่น ว่าแต่มันแห้งหน่อย
กินได้อยู่
เลิกดอกดิ้นปากเลย
ก็
โอเค แต้ม อุ้ย เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
ปลาคอว่ะนี่
ส่งคือว่ะ ส่งคือปลาคอโอ้ยแม่นบ่น้อ ไปแห้งๆเขาปรากฏอยู่กดอ๋อตัวใหญ่ปานใดแล้วก็ดิ้นแห้งเดี๋ยววะ อ๋อถือว่านับแต้มไปแล้ว
นี่ก็มากินเอาข้างกินใช่ไหม
มันขึ้นถึงเทิงหมดเด้ลงมาแต่แถบใต้นี่ก็บ่ปานใด
ปลาขึ้นเนาะ
ปลามันขึ้นดันขึ้นเนาะ วะบ่มีหยังเนี่ยตั้งเธอเลย ปรากฏปรากฏ
นั่นค่ะ
แน่นคักแน่นแน่โอ้ก็ย้อนมันบ่ดิ้น
ปลากดดำ
แม่งเต็มโตเลย แม่งพวกนี้มันเป็นคล้ายๆ ปรสิตโอ้บ่แม่นว่าปรสิตดอกมันคือเห็บนี่แหละเนาะเห็บปลาเห็บปลา มันก็กิน โต ปลากด กินเลือดนะจักดูดเลือดหรือดูดหยังล่ะวะ แต่ว่าเฮ็ดให้ ปลาอ่อนแรงได้ เฮ็ดให้ปลาเราตายง่าย เวลาเราใส่ข้ามคืนนี่มีโอกาสตายสูงแหละ
น้ำล้น
แมงพวกนี้มันเกาะเต็มอยู่
ทุ่มทุ่ม น้ำล้นก็ทุ่มแล้ว
กินเขาตายแล้วเขามันก็หนีเด้บาดนี้ บ่ได้เกาะเดะยามมื้อเช้าบ่เห็นเลย เฮ้ย ดึงอยู่ดึงอยู่
หัว
แต่ว่าดึงบ่แรงดึงบ่แรง
หัวหัว
หวกจั่งใดดึงแรงไป ดึงแรงกว่าหวกแต่ว่าบ่ แรงส่ำปลาใหญ่โอ้ยห่วย โอ้บ่ธรรมดาเด้อ
เป็นไงบ่
จักแล้วสะบัดแรงอยู่แหมตบรถ บ่ตัวงามอยู่วะ
อ๋อดิน
ปลากด
บ่ถึงดิน
ปลากดส่ำ2นิ้วนี่แหละ ปลาเสี่ยมพวก กด
กดมันเปิดแห้ง
ฮะส่ำนี้ก็เอา
มาเล็กน้อยเล็กน้อย
อือหือ แม่งเต็มหน้าเต็มตา
ล่างนี่ ตีหน่วยหน่วยหน่วยตัวนี้ดิ
ปลากดคักๆไปจั่งซี้ ปลาค่อบ่ไปจั่งซี้
เอา
ตาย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 
โอ้ผมไง
โอ้โหโถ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 ใหญ่กว่าหมู่ครับตัวนี้ โอ้ย มาเลยมาเลยมันเบิดแห้งอ่อนแห้งแล้วละ ดึงโอ้โห ต้องจั่งซี้โอ้ปลากดใหญ่
ยังไงเลย
มันจะขึ้น เบิดเลยบ่ปลากดใหญ่เนี่ย ขึ้นงี้เบิดเลยบ่
ไปได้แล้วอะไรได้แล้ว
ไปเสียดปากท่อเบิดแล้วเขาเจ้าดักเอาอยู่นั่น
เฮารัดแท้ๆก็ยังบ่อยู่อยู่ มันสิกระดิ่งสูง
ของเรามันกว้างเนาะเขาเจ้ามันแคบเนาะ
เอาแล้ว
เอาอยู่บ่โอ้ยเอาอีหลี น่ามาเรื่อยๆ ตัวคอยว่าตัวนี้
ตัวน้อย
บ่ติ่งแห้งเลยว่ะ
โอ้หวกว่ะ
ปรากฏหน่อย ว้า ปลากระแยงบ่นี่ กดแหละ เอาต่อ จะใส่อยู่ได้ล่ะอยู่นี่ มันไกลกันโพดบ่ วนๆๆ มันไกลโพดอยู่นี่ นั่นละ
แม่นบ่
นี่นะแถวนี้ ไปยามใดก็บ่เคยถืกจักเทื่อแถวนี้ จักเป็นจั่งใด
มันไกลมองบ่ได้
ปลาเฮาได้ครับ 10 กว่าโตนะ มีแต่โตงามครับ ปลาน้ำใหม่ก็สิเป็นจั่งซี้แหละ เสียดายมันได้ใส่รอบเดียว แต่ว่ารอบเดียวเฮาก็ได้กินได้แหละนี่เนาะ มาเลยแหละนะ ได้ปลากดใหญ่มาสองสามโตอยู่นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าน้ำนิ่งๆ ก่อน มาค่อยมาใส่ใหม่
เอา สำหรับมื้อนี้เนาะ ต้องฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ